โอมพระเนตรวิเศษราชาจาคุยันตาชิวหายันติพุทธโอภะคะเลชาตัง โอมสหัสเนโตเทวินโททิพจักขงวิโสทายิ อิกะวิติพุทธสังมิโรกวิทูทเวเนเตปนวิชาเตจงเอาบังเกิดเป็นดวงพระเนตรทั้งสองอิสวาโตคือพระเนตรเบื้องขวาทเวเนเตปนวิชาเตจงเอาบังเกิดเป็นพระเนตรทั้งสองมหาอุดังพระเนตรเบื้องซ้าย อิทังรูปังอันว่าโลกนี้สิจติย่อมสำเร็จด้วยประการฉะนี้
จักขุ อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิวาตปฏิอาทิโจ ราตินา อาติจันติมาสนาโท คาติโยตปฏิจาหิยตปฏิพรามโนอาสัตตาภมโหราตังโห โตตปฏิเตชะตาเอเตนะสาจวะเจนะโสทิเตโห ตุสาภะ นาทิเม สรณังอัญญังโอโทเมสรณังวลังเอเตนะสาจวะเทนะ โตเตชยมังคลังนาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสาจวะเทนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวลังเอเตนะสาจวะเทนะโหตุเตชย พลังยังกินชีวิตตัปนิ วิวิทังโอโทระตนังโคนทัตมังนาทิตัตมาโสติภวันตุเต ยังกินจิรัตนังโลเกเวียนชติวิวิทังโอโทระตนังธรรมะสมังนาทิตัสมาโสทิภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกเวียนชติวิวิทังโอโทระตั สังฆตมังนาทิตัสมาโสทิภวันตุเต ขีนางปุรานังนวังนาทิตามภวังวิลาสติตายติเกยม เตยเพียนาเพียจา อิทานภานิพันติเทลายถายามปฏิปอยอิธามปิตัง